ไม่ใช่แค่จุดไฟเผาป่า ยังมีการอัดคลิปทำคอนเทนต์อีกด้วยนะครับนะทางทหารกัมพูชาก็เสิร์ฟให้ไม่ขาดครับ ที่ตั้งกัมพูชาให้เห็นผลงานที่ตัวเองได้มาสร้างบังเกอร์จุดนี้เนี่ยนะครับ ขณะเดียวกันนะจุดนี้มีคนกินแรงเพื่อน อีกคนหนึ่งคือยกเอายกเอา อีกคนหนึ่งยืนเฉยๆอะครับไม่ได้ช่วยเพื่อนเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เมื่อมีการไปคุยกับแม่ซื้อด้วยนะ คือบางทีบางคลิปเนี่ยก็จะเห็นว่าทหารกัมพูชาบางคน
คุยคนเดียว
คุยอยู่คนเดียว
อืม
นะครับอ๋อแล้วมันแนวจอมขมังเวทด้วยอะนะแล้วก็แบบว่าเหมือนกับสวมคราบทหารกัมพูชารอดตายมาจากการปะทะกับไทยแล้ว2รอบ
เออ
เพิ่งจะได้ออกจากบังเกอร์ตอนหยุดยิง แล้วก็ล่าสุดเนี่ยไปฝึกยิงปืนกันอย่างต่อเนื่องด้วย แล้วก็อ้างว่าเป็นการฝึกความแข็งแกร่งเนี่ยนะครับ แกร่งทั้งกาย แกร่งทั้งใจ ทหารตำรวจตระเวนชายแดนชุดใหม่ก็เข้าประพรมน้ำมนต์จากพระเสริมความเป็นสิริมงคลก่อนจะเดินทางไปประจำการที่ฐานสังเกตการณ์ในแนวหน้าด้วยนะครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ